ทีนี้ต้องบอกว่ากระแสของน้องลิซ่านี่นะคะมาแรงฉุดไม่อยู่จริงๆนะล่าสุดค่ะทำเอาพ่อค้าขายโรตีสายไหมแห่งอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะคะเขาบอกว่าโรตีของร้านเขาเนี่ยขายดิบขายดีนะตอนนี้ทำยอดขายพุ่งกว่าสองเท่าเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วนะคะคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกว่ากระแสของน้องลิซ่าวง แบล็คพิงค์ เนี่ยยังแรงไม่หยุดส่งผลให้โรตีสายไหมเจ้าเก่าหน้าศาลเจ้าพ่อบ่อไร่จังหวัดตราดแห่งนี้ซึ่งเป็นของนายพงศักดิ์นะที่เปิดขายมานานกว่าสี่อ่าขออภัยสามสิบปีกลับมาขายดิบขายดีอีกครั้ง
ต้องเตรียมให้พร้อม ถึงมันจะเหนื่อยเพียงใด เพราะความยากจนทนได
หลังเงียบเหงาอยู่ช่วงหนึ่ง แถมกลุ่มลูกค้าก็ยังเป็นเด็กๆอะค่ะคุณผู้ชมวัยรุ่นนี่ชอบเลยแล้วก็ลูกค้าเก่าๆนะลูกค้าประจำพากันมาอุดหนุนโรตีสายไหมโบราณหยอดเหรียญเสน่ห์ของเขาก็คือโรตีสายไหมโบราณหยอดเหรียญนะเข้ามาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องทำให้นึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆที่เคยหยอดเหรียญแล้วก็ต้องรอลุ้นว่าจะได้โรตีกี่ชิ้นกันแน่
้ บอกกับใจว่าไม่ต้องท้อ
สำหรับโรตีสายไหมของคุณพงศักดิ์นะคะเป็นสูตรโบราณทำแบบวันต่อวันโอ้โหนี่เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยชื่นชอบกันมาใหญ่เลยนะทำวันต่อวันคุณผู้ชมตอนนี้นะก็ได้เปลี่ยนมาทำเป็นชุดเลยนะทำเป็นชุดใส่ถุงมีแป้งแล้วก็สายไหมขายชุดละสิบบาทเท่านั้นถ้าซื้อห้าชุดขึ้นไปแถมให้อีกหนึ่งชุดไปเลยแถมเวลาขายนะคุณพงศักดิ์ค่ะเขาก็มีวิธีการเรียกลูกค้าด้วยการร้องเพลงให้ฟังด้วยโอ้โหเสียงไพเราะเพราะพริ้งมากไม่ธรรมดาเลยดีดีมีมาให้ฟังเรียกน้ำย่อยกันก่อนค่ะ
ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ
โอ้โหเป็นยังไงคุณผู้ชมคะเสียงไม่ธรรมดาลูกคอนี่โอ้โหไม่รู้กี่ชั้นนะนี่แหละเสียงนี้ติดอกติดใจของลูกค้ามากๆเลยนะติดอกติดใจทั้งเสียงแล้วก็รสชาติโรตีและการบริการด้วยคุณพงศักดิ์เล่าให้ฟังนะคะว่าขายโรตีสายไหมมาประมาณสามสิบปีออกมาขายตั้งแต่เช้าแล้วก็หมด
โอ้ช่วงนี้เราต้องทำของเพิ่มมากเลยครับเพราะช่วงนี้ขายดีมาก
เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะจึงได้กลับบ้านแต่ทุกวันนี้นะคะหลังมีกระแสน้องลิซ่าปรากฏว่าประมาณสิบเอ็ดโมงหรือว่าเที่ยงวันโรตีสายไหมหยอดเหรียญก็หมดกลับบ้านได้แล้ว
เพื่อนๆมากันต่อแถวยาวเลย จนบอกว่าเอ้ย ทำไมเราวันนี้ขายดีก็บอกว่า เขาไปดูทีวีมาน้องลิซ่าครับ กระแสมาจากนั้นนะแล้วก็
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคนสั่งทางไปรษณีย์ส่งข้ามจังหวัดด้วยนะคะจากปกติขายวันละแปดสิบชุดอะค่ะเมื่อกระแสน้องลิซ่าเข้ามาเท่านั้นแหละตอนนี้ต้องเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบชุดถึงสองร้อยชุดต่อวันนั่นหมายความว่ายอดขายเพิ่มขึ้นกว่าสองเท่าตัวเลยทีเดียวคุณพงศักดิ์ยังขอบคุณน้องลิซ่าด้วยนะคะที่ทำให้โรตีสายไหมนั้นกลับมาขายดิบขายดีอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ